ต่อมานะคะข้อที่ 17 เขาบอกว่า AB ขนานกับ CD นะคะ ก็คือ AB ตรงนี้ขนานกับ CD แล้วก็ CE ยาวเท่ากับ CE นะคะ ยาวเท่ากับ DE และ FE นะคะ FE ตั้งฉากกับ AD ที่จุด E ดังรูปนี้นะคะ เขาให้เราหาว่า CEF มุมเล็กนี้เนี่ยมีขนาดกี่องศานะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูที่ตรงนี้ก่อนจะเป็นมุมแย้งนะคะ มุมตรงนี้เดี๋ยวเราจะไฮไลท์ก่อน ที่เป็นเส้น AB ตรงนี้เนี่ยเขาจะขนานกันนะคะ ดังนั้นก็จะมีมุมแย้งถ้ามีเส้นลากตัดผ่านนะคะ มุมนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับมุมนี้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 35 องศานั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสมบัติของมุมแย้งหรือว่ามุมตัว Z นั่นเอง จากนั้นลบตรงนี้ออกก่อนนะคะ รูปสามเหลี่ยม CDE เนี่ยจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ดังนั้นมุมนี้นะคะก็ต้องเป็น 35 องศาด้วยนะคะ มุมที่ฐานนะคะก็จะต้องเป็น 35 องศาด้วยเช่นกันนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะสามารถหามุม CED ได้แล้วนะคะ CE ได้แล้วก็คือ 180 นะคะ แล้วก็ลบกับ2คูณ35 เพราะมีมุมที่มีขนาด 35 องศาเนี่ยอยู่ 2 มุมนะคะ โอเค ดังนั้นเราก็จะได้เป็น 110 องศานั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะสามารถหามุม CEF ได้แล้วก็คือนำ110 แล้วก็ลบกับมุมนี้นะคะ ก็จะตั้งฉากก็คือจะเป็น 90 องศา ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 20 นั่นเองค่ะ 20 องศานะคะ ก็จะเป็นคำตอบของเราแล้ว โอเคค่ะ